สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาไปดูคลิปคานสะพานปูนนะครับที่หล่นลงมาทับรถของประชาชนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ Twitter ของคุณอิทธิพัฒน์พินนารอดนะครับก็โพสต์ทวิตนะครับ อ่าเป็น ภาพวิดีโอจากจิตอาสานะครับที่เกิดเหตุ สะพานปูนถล่มนะครับเดี๋ยวลองดูคลิปที่เขาได้โพสต์ไว้ใน Twitter นะครับอันนี้คือช่วง ที่ ก่อนจะหล่นครับสังเกตตรงสะพานตรงนี้นะครับ วินาทีนี้นะครับคือถล่มลงมาแล้วนะครับ แล้วมาดู สภาพ ความเสียหายนะครับ อันนี้เป็นทวิตของ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นะครับเนี่ยครับ เนี่ยฮะทั้งแท่นเลยนะครับ สูงมากนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ นี่เป็นของ Twitter สาม plus News นะครับบอกว่าเกิดเหตุแผ่นปูน ยาวกว่า สิบ เมตรหนักราว ห้า ตันบนสะพานกลับรถ ที่อยู่ระหว่างปิดการซ่อมหล่นลงมาทับรถยนต์หลายคันบนถนนพระรามสองขาเข้ากรุงเทพทำให้ผู้อ่าทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หนึ่งรายบาดเจ็บสามนะครับดูนะครับสภาพโห เนี่ยฮะ นี่ครับแผ่นนี้ที่หล่นมาทั้งแผ่น ในทวิตก็มีการคุยกันเรื่องนี้เยอะเลยนะครับ นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยครับคือมัน หนักมากเลยนะฮะ คือมีภาพให้ดูกันหลายมุมมากเลยครับใน Twitter เนี่ยมีการโพสต์ ภาพ นะครับลองไปเปิดหากันได้เนี่ยผมเลือกเลือกมาให้ให้ได้ชมกันนะครับ คันนี้ก็น่าจะเสียชีวิตเลยนะครับเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวคงต้องตามข่าวกันต่อไปนะครับว่า หน่วยงานใดที่รับผิดชอบแล้วก็จะ ช่วยเหลือกันยังไงนะครับ เนี่ยฮะมีข่าวอยู่ นายกเผยเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุสะพานลอยกลับรถกมสามสิบสี่สมุทรสาครหล่นทับรถยนต์กำชับคมนาคมเร่ง ประเมินความเสี่ยงตรวจสอบความปลอดภัย และให้มีการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบเหตุตามระเบียบกฎหมายที่มีอยู่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ